ทุกคนดูมันทำกับลิซ่าดิเนี่ยโอ้ยดูดิ เนี่ยชื่อช่องแอป TikTok บอกว่าเกลียดลิซ่าโอ้โห นี่ทุกคนนี่เราจะลบออก ลบออกไป แล้วก็ลบกำลังติดตาม ผู้ติดตามก็ลบอีกเออเออ ถูกใจ ก็ลบไปอีก อืมแบบนี้ ลบตรงนี้ไป ว่าเป็นขยะโลกคงไม่ใช่ลิซ่าหรอก นี่นะ ก็อยากจะเอายางลบก้อนโตโตปาใส่หน้ามันเลยค่ะทุกคน นี่นะ เก็บไว้สิ ผู้ติดตามจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะเอ๊ะผู้ดูเนี่ยจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยคะ แน่แบบนี้ ลงชื่อข้อความไป ข้อความ เอาไป ใครที่มีมันเป็นเพื่อนมีเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนก็ลบออกเลย ใครจะไปเป็นเพื่อน อ่ะ ตรงยังเนี่ย โอเคเดียวกันโหเกลียดตัวเองจนต้องพิมพ์เลยเหรอคะคุณ โอ้โหย ไปกำลังติดตามนี่ต้องแบบ กำลังติดตามนี่ต้องแบบ น้อยๆหน่อยเออกำลังติดตามก็ ร้อยสามคน ติดตามใครบ้างจ๊ะบอกมาหน่อยสิ แน่ แบบนี้ ติด กำลังติดตามโหติดตามอะไรเยอะแยะขนาดนั้นจ๊ะเกลียดตัวเองจนไม่น่ามีหน้าเอาไว้ที่ไหนก็เลยไปติดตามคนเยอะเงี้ยหรอ เนี่ยอันนี้ ผู้ติดตามห้าสิบเอ้สี่สิบห้าคน เยอะจังเลยอ่ะอุ้ยสู้เราก็ไม่ได้ โอเค อาจจะไม่ตรงกันหน่อยนะแค่ เพราะใจเราสองคนไม่ได้ตรงกันไงเออเข้าใจมะ โอ้การถูกใจถูกใจกี่คนดีนะ อืมอ๋อรู้แล้วถูกใจกี่คน ไม่ถูกใจเจ็ดคลิปแบบ ได้การถูกใจเจ็ดอันอะไรแบบนี้ ใน นำภาพอันไหนเข้าดีนะ โอ้ยมีแต่ภาพอะไรก็ไม่รู้ เอาภาพ Free Fire เข้ากันแล้วกัน เนี่ย คนดูจะกี่คนดีอ่ะอืม แล้วเราว่าเราจะลบหมด เราจะเขียนผู้ติดตามใหม่ เราจะทำหรือเราจะลบ เราไม่มีทาง ผู้ที่กำลังนี่ยอดคนดู ยอดคนดู สิบ ห้าคน คนดูเยอะจังเลยอ่ะอืม นี่ก็จะเป็นการแบบ แฮชอุ้ย ก็จะเป็นการ เขียน ว่า แฮชแท็กเอ้ยทำไมเขาเขียน ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็บอกว่า ก๊อปมา ก๊อปก็จะประมาณนี้ ทุกคนไม่เอาไม่เอา ทุกคนเราใช้ Free Fire แบบใหม่ดีกว่านะคะ นี่ ก็อันนี้ไล่ จะขยายอะไรกันนะกันเฮ้ยดูใช่เราทำอะไรเนี่ย หดหด เฮ้ยเราทำอะไรทุกคน ลาก ลากไป โอเค นิ้วเปื้อนก็จะแบบว่า คนดูเออคนดูก็ เอาเลย นิ้วเปื้อนจริงไปเออ ดูก็จะแบบว่า คนดูก็จะมาแบบว่า อะไร ขึ้นกันกันค่ะอะไร ก็จะใส่ข้อความ แล้วเราทำอะไรทุกคน เราจะลากโซ่ทำไม อันนี้ก็จะแบบใส่ข้อความ ไปนะ แค่ อืม เนี่ย อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ มี แต่ คนสวย กว่า เรา พูดไป โอเคเสร็จแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย